สมณชีพราหมณ์เป็นผู้แนะนำพร่ำสอน ญาติโยมที่ได้รับจากสมณชีพราหมณ์จาก พระสงฆ์ผู้ทรงศีล ก็นำเรื่องไปบอกไปเล่าไปกล่าวต่ออีก โบราณเขาบอกว่าจะใช้คนให้รู้จักหลอกจะบอกคนให้รู้จักยกนิทาน จะบอกว่ามันดีหรือไม่ดีก็เอานิทานมาเล่าให้ฟัง แต่จู่ๆไปบอกได้เลยว่า ไม่ดีหรอก เหล้าก็ไม่ดียาเสพติดก็ไม่ดีถ้าคนมันติดอยู่แล้วมันกินอยู่อะ มันบอกว่าเราไม่ดีปั๊บมันก็เลยก็ฆ่าเราทิ้งแหละยาจะเข้าปากเข้าคอแล้วมันขวางคออีก แล้วก็เลยฆ่าเราทิ้งไปตอนนี้ เราก็เลยไม่ได้ทำงานอะไร ความชั่วไม่ให้ทำแล้วนี่ยังให้ตั้งอยู่ในความดี อะไรที่เขาทำดีแล้ว ยังให้ทาน ด้วยอมิตรที่ให้มาแล้วก็ สนับสนุนส่งเสริมให้ ไม่ใช่จะมาให้แต่พระ อย่างเดียว คนยากคนจนคนขัดแคลน ที่ไม่มีอะไรจะอยู่จะกินก็ให้ทานเขา แบ่งปันให้เขาทานกันไป ให้ได้ก็ให้ไปเถอะนะมันเป็นบุญเป็นกุศลของเราอย่างดีที่สุดแหละ ฉะนั้นมนุษย์ทั้งหลายเกิดมาแล้วเนี่ยมันเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคนมันไม่ยากหรอกมาเกิดมามันก็เป็นคน พ่อมันเป็นคนมันจะไป <laughs> ไม่เป็นคนได้ไงพ่อแม่มันเป็นคนมันก็เป็นคน แต่ว่าจะให้เป็นมนุษย์เนี่ยมันยากนะไม่ใช่ของง่าย อย่างเราจะเห็นในลูกหลานของเราเนี่ย จะโตมาเป็นมนุษย์ มีจิตใจสูงอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ได้นี่ต้องอาศัย ปู่ย่าตายายพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงดูประคับประคอง เลี้ยงกายและยังไม่พอเลี้ยงใจอีก ประคับประคองคือจิตใจให้เขาดีอีกต้องตามเลี้ยงให้ดี ถ้าเลี้ยงดีแนะนำดีบอกดีเขาก็ อยู่ในฐานะที่ดี งั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องสงเคราะห์ เอื้อเฟื้อโดยเขาด้วยน้ำใจอันงาม คือตั้งฐานที่ตั้งของจิตที่ดี ปรารถนาดีต่อเขาทุกคนที่เราจะต้องพูดต้องคุย มนุษย์เราเนี่ย ทำดีมันจะดีที่สุดมันทำดีได้ดีที่สุดอะไม่มีเกินมนุษย์อะ ทำอะไรที่มันจะได้ดี การ ก่อสร้างการพัฒนาการ ปฏิบัติอะไรเป็นดีสำหรับมนุษย์เนี่ยยิ่ง จะใฝ่ในการเดินทาง ให้ถึงความพ้นทุกข์ไปมันก็ยิ่งไปได้มหัศจรรย์ไปได้ดีที่สุดมองในทางตรงกันข้ามมนุษย์เราเนี่ย ที่เรียกคนเนี่ย มันทำความชั่วมันก็โอ้โหสุดยอดถึงการความชั่ว ชั่วแบบประเภทที่เราฟังอย่างหนาวเลย <laughs> ฟังอย่างหนาวกลัว สะทกสะท้านไม่กล้าพูดคุย